สวัสดีครับโจบังเสนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามารีวิวนะครับโซนิกนะครับ หลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วนะครับเอาเป็นว่ามันใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปนี้นะครับสำหรับรถโซนิกเครื่อง CBR นะครับเอาแบบบ้านๆนะครับรถผมคือรถบ้านๆนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ เอาเป็นว่าทุนน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยครับ มาดูกันนะครับ อะไหล่แต่งนะครับ เราใช้จาก Lazada นะครับทั้งหมดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากชุดสีก่อนเลยนะครับ ชุดสีนะครับสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นของก๊อปนะครับ ไม่ใช่ของแท้ของเบิกศูนย์นะครับของ ตามร้านทั่วไปนะครับราคาถูก ตัวนี้อยู่ 1,350 นะครับรวมส่งนะครับ แต่มันจะมีครบหมดนะครับไม่มีเฉพาะชิ้นดำนะครับเขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ มีบังโคลน หน้ากาก แล้วก็ปีกข้างนะครับซ้ายขวา แล้วก็ครอบตรงนี้นะครับก็มี แล้วก็ท้ายนะครับ ตัวนี้ 1,300 นะครับ แล้วก็มาดูที่อะไรชุบนะครับ อะไรชุบผมก็จะมีชุบ พักเท้านะครับแล้วก็ สวิงอาร์ม แล้วก็ดุมสเตอร์นะครับตัวนี้ก็ชุบมานะครับ ตัวนี้ผมส่งไปชุบมาแล้วก็แผงคอด้วยนะครับแผงคอแล้วก็แฮนด์ ตัวนี้ราคาชุบผมชุบอยู่ประมาณ รวมค่าส่งไปกับ 2,000 บาทนะครับ อะไหล่แต่งนะครับ ให้ดูเลยบ้านๆนะครับ สำหรับงบน้อยครับ ล้อนะครับ เป็นบันไซนะครับ แล้วก็ดุมนะครับ ธรรมดาตามร้านทั่วไป ตัวนี้อยู่500 บาทนะครับต่อคู่ หรือแล้วแต่ร้านนะครับบางร้านก็ถูกกว่านี้ก็มีนะครับ ยางก็เป็น 50/100 นะครับหน้าหลัง ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับถึง 2,000 บาทนะครับรวมยาง แล้วก็จะเป็นหม้อน้ำบีเนียมนะครับ ของใหม่นะครับตัวนี้ งานสร้าง ตัวนี้ใบละ900 กว่าบาทนะครับ950ครับประมาณนี้ แล้วก็เป็น โช้คนะครับแกนโช้คสีทองนะครับ ตัวนี้อยู่400 บาทนะครับ แล้วก็เป็นกระบอกโช้คกึ่งนะครับ กระบอกโช้คกึ่งนะครับ ตัวนี้อยู่400 บาทนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นนิชชินก๊อปนะครับไม่ใช่แท้นะครับ ก็อยู่ประมาณ250 บาทนะครับ แล้วก็น็อตนะครับ หัวเฟืองนะครับ ตัวนี้ จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่ แล้วก็เป็นปั๊มนะครับตัวนี้ก็เป็นของเวฟ100นะครับ ตัวนี้150 บาทนะครับ แล้วก็เป็นประกับคันเร่งนะครับตัวนี้ก็อยู่250 บาทนะครับ โดยรวม แล้วก็เป็นท่อนะครับ ตัวนี้ทั้งลำอยู่500นะครับ ตัวนี้นะครับทั้งลำ500แล้วก็เป็นเครื่องนะครับ CBR นะครับ150นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องที่ผมคัดสรรพิเศษนะครับ ตัวนี้ตามหาจากเครื่องเดิมที่ไม่เคยแกะนะครับ มาลงใส่รถคันนี้นะครับ แต่มันก็ไม่วิ่งเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ ความแรงก็พอได้ในระดับหนึ่งไม่ถือว่าดีมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่รถแข่งนะครับ โดยรวมนะครับ ผมจะสรุปคร่าวๆก็คือโครงนะครับ กับเครื่องนะครับที่ผมซื้อมามันมีเครื่องเดิมด้วยนะครับคันนี้ ตอนนั้นผมซื้อมามันยังไม่เป็นรถนะครับเป็นซากมานะครับ ผมซื้อมา 4,500 นะครับ รวมจดทะเบียน หรือว่า ทำให้มันเป็นรถเรียบร้อยก็อยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 นะครับ ประมาณนี้แหละครับ รวมโอนรวมอะไรเรียบร้อยตามหาอะไรเรียบร้อย แล้วก็มาตกแต่งภายนอกนะครับ เครื่องนะครับถ้าตามตลาดทั่วไปเขาก็ขายกันอยู่ 12,000 13,000 นะครับตัวนี้ถ้ามันติดนะครับ หมายถึงว่าอุปกรณ์ครบๆนะครับ ก็อยู่ 13,000 สรุปแล้วก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครคิดจะทำนะครับใครคิดจะ แต่งนะครับหรืออาจจะมีตังค์ 20,000 อาจจะสวยกว่าของผมก็ได้นะครับ มันแล้วแต่สไตล์คนแต่งนะครับ แต่โดยรวมผมแต่งก็อยู่ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 ต้นๆนะครับ นี่แหละครับให้ดูรอบๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะทำการนะครับเปลี่ยนรถแล้วนะครับไม่ใช่คันนี้ทำทริปแล้วนะครับ สำหรับจะเป็นรถคันไหนนะครับ ก็ฝาก ช่วยติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ผมด้วย แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ